โอ้ยแล้วเมื่อไหร่
ไอ้ช่วงที่มีพี่อ่ะเขาตัดออกหมด
เดี๋ยวเราเดินทางต่อ พี่น้องชุมชนต่าง
ต่างๆนี้มีตลอดงานครับกิน
ๆตอนนี้เดินทางมาถึงโอปสันหอ ในทางแยกไปอุตรดิตถ์ ทางไป ไม่ได้เหรอ อ๋อสี่แยก
อย่าลืมเตรียมให้ตัวเองและเตรียมเผื่อผมบ้างนะ
ไปนู่นแล้วที่ตำบลสมอแข
ไม่ขาย ยาแบบเป็นทุกชนิดไม่ขาย
เดียว
นี้เราจะได้มีการนะครับนำเทียนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสชมด้วยแล้วก็ร่วมทำบุญกันด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นการสืบสานเป็น นิมิตหมายที่ดีนะคะนำความเป็นสิริมงคลค่ะ
จำเป็นที่ต้องใช้สัญญาณจากกองอินทคีรีนะไปขึ้นนะครับในอำเภอเมืองนะครับหรือว่าชุมชนของเราให้ทราบ ครับช่วงเวลา7 นาฬิกานั้นจะมีชุมชาทั้งหมดนะครับเราจะจัดพิธีกันที่บริเวณหน้าครับการดำเนินการเวียนเทียนในครั้งในการที่จะ ทำกิจกรรมสำคัญให้กับที่เราจะไปร่วมกิจกรรมทำบุญกันที่บริเวณลานนี้นะครับที่บริเวณนะครับด้านหน้านะครับวิทยาลัยดร.ปรีชาเรืองจันทร์นะครับท่านรองผู้ว่าราชการยิ่งนะครับเพราะว่าในช่วงเวลา 18 นาฬิกานะครับท่านประธานในพิธีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมตำบลต่างๆเนี่ยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านได้ ขึ้นสู่บริเวณนะครับลานด้านหน้าเวทีนะครับที่
ท่านประธานในพิธีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ปัญจศีรานิยาจามา ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
มิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
ครับท่านผู้มีเกียรติครับสักครู่หนึ่งเจ้าหน้าที่จะนำปัจจัย